ให้ดูเขาชอบกันก็ให้เขาอยู่ด้วยกันค่ะ ไม่ได้แบบ fix ว่าจะต้องคนนี้อยู่กับคนนี้ แต่ว่าเขาแค่เน้นว่าให้ถูกหลักไม่เอาพี่น้องผสมกันไม่เอาพ่อแม่ผสมกัน ชื่อแอนนะคะ เป็นเจ้าของฟาร์ม Dollar Rabbitry ค่ะ ที่แอนมาเริ่มทำฟาร์มกระต่ายใช่ไหมคะ ก็ชอบกระต่ายตั้งแต่เล็กๆเลย เลี้ยงมินิเล็กก่อน แล้วก็เริ่มมาเลี้ยงเจ้าฮอลแลนด์ลอบมันหลงรักเขาอะขนเขาจะนุ่มนะคะ แล้วเขาก็จะอ้อน พอเลี้ยงไปแล้วมันเหมือนขยายจำนวนไปเยอะๆอะค่ะ แล้วก็มีคนสนใจอยากได้กระต่ายเรา ก็เลยลองทำเพจขึ้นมานะคะ เป็นเพจแบบแนะนำวิธีการเลี้ยงไปเลี้ยงมา พอมันเยอะเข้าก็มีคนมาขอแบ่งบ้างอะไรบ้าง ก็เลยเริ่มเป็นฟาร์มขึ้นมา ตอนที่เลี้ยงตัวเดียวก็เหมือนกับ เราได้โฟกัสแค่ตัวเขาคนเดียวอะค่ะ เหมือนกับว่าหน้าที่การดูแลเขาอะมันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่พอเรามีกระต่ายหลาย ๆ ตัวมันต้องเพิ่มความใส่ใจเข้าไปเยอะค่ะ รวมไปถึงพอมีลูกกระต่ายตัวเล็ก ๆ มา มันก็ต้องแบบ ดูแลเรื่องอาหารเรื่องน้ำว่าเขากินน้ำไหมกินอาหารแบบไหนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องคอยดูเรื่องอึเรื่องฉี่เยอะแยะไปหมดเลย ที่เจอมาก็เป็นเชื้อบิดค่ะ เพราะว่าแอนเลี้ยงในระบบปิด เชื้อโรคแบบอื่นจะไม่ค่อยมี มีก็แค่เชื้อบิดที่เขากินอึกินฉี่เขาเข้าไปเองเนี่ยแหละค่ะ อันนี้ควบคุมยาก ในอนาคตเหรอคะ ก็ไม่เพิ่มอะค่ะ เอาแค่ที่เราดูแลไหว เพราะถ้ามากกว่านี้แอนก็ดูแลไม่ทั่วถึง อยากให้จำนวนแค่นี้แล้วให้มันเพียงพอกับพลังของเราอะค่ะ ที่เราดูแลเขาได้ทั่วถึงทุกตัวค่ะ ตื่นเช้ามาอันดับแรกเลยก็ เปิดประตูเข้ามาดูก่อนเลยค่ะ น้ำอาหารอึกระต่ายต้องคอยเช็คตลอดนะคะ ว่าอึเขามีความผิดปกติหรือเปล่า ใช่ ที่วันนี้ต้องเป็นหมอจำเป็นเนี่ย เป็นหมอตำแยจำเป็นเพราะว่าพอดีเจ้ากระต่ายน้อยของแอนเนี่ยเขาคลอดลูกค่ะ เป็นการคลอดแบบก่อนกำหนดก็เลยไม่ได้เตรียมตัวเตรียมรังคลอดเอาไว้ให้เขา ก็เลยต้องไปช่วยเขาทำคลอดนิดนึงค่ะ ก็หนึ่งก็คือ ดูว่าเขาพอเบ่งออกได้ไหม ถ้าเกิดว่าตัวแรกเขาเบ่งไม่ออกเราต้องช่วยดึงออกมาค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวที่เหลือในท้องเขาจะตายหมดเลยประมาณ 30-31 วันค่ะ โดยมากเราก็จะเป็น 33 วัน การคลอดก่อนกำหนดก็คือคลอดก่อน 30 วันค่ะ ไม่มีค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเล็กๆมากอาจจะต้องคอยดูหน่อยนิดนึงว่าแม่เขาให้นมถึงหรือเปล่า แต่ถ้าให้ไม่ถึงก็ต้องคอยจับมาป้อนนมอย่างเงี้ยค่ะ การเลี้ยงกระต่ายเนี่ยค่ะ ไม่ใช่ว่าเราเลี้ยงเขาอย่างเดียวนะคะ เราต้องใส่ใจในเรื่องของการกินอาหารของเขาด้วย ทีนี้ถ้าเราเลือกอาหารที่เหมาะสมกับน้องเนี่ยค่ะ มันก็เป็นการช่วยลดต้นทุนการที่เขาได้กินอาหารดีๆนะคะ ให้ถูกสุขลักษณะหรือว่ากินให้ทำให้ระบบลำไส้ของเขาดีเนี่ยก็ไม่ทำให้เขาป่วยพอเขาไม่ป่วยเราก็ไม่ต้องพาเขาไปหาหมอบ่อยๆ แล้วเขาก็สามารถอยู่กับเราได้นานๆด้วย เป็นการลดต้นทุนค่ารักษา แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ